เอ้ย
ผมจะมาสอนเอาชนะหมู่บ้านกันนะครับ โอ้โห น้ำมันหมด
มามามาน้ำมันอยู่มีน้ำมันอยู่
ฮะ
เต็มเลยเนี่ย เต็มรถเลย
เต็มรถอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปบุกหมู่บ้านครับ อันส่วนเพื่อนผมก็คือต้อง แล้วผมก็อยู่ด้านหน้าเพื่อนผมครับ แล้วเพื่อนผมยังไม่ขี่พวกเติมน้ำมันอยู่ แล้วผมก็กำลังจะไปบุกหมู่บ้าน โป้ง แตก
สีกมาบ่อยตุ้ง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 
แตก ตามชัด
ไม่ครับ
คือว่าดาบหยกมันเพิ่มโอกาสให้มันแบบเป็นก้อนเยอะขึ้นใช่ไหมครับ อ่ะล้ม
เอ็งต้อง เอ่อเร่งใช้ปืนได้ไง เองใช้ปืนและ อ๋อเปิ้ลแล้วแล้วแล้วผมขอเน้นเอ่อปืนสามารถซื้อได้ร้านค้านะครับและสามารถซื้อก่อนเข้า ก่อนเข้า
สามสิบห้าถึงอ่าเจ็ดสิบห้าบาทครับ
อะไรก็สามสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าบาทวะ
ก็ปืนไง
ปืนทนายเองที่ที่ที่ใช้อยู่ไง
อ๋อเจ็ดสิบห้าบูทครับ
ไม่ใช่เจ็ดสิบห้าบูเจ็ดสิบห้าดอลลาร์
ไม่เป็นไร ตู้มียา
ตัวมีนะเว้ย
เออเอายาไปแล้ว
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เพื่อนผมตายแล้วหนึ่งครับ
อืมเสกมาบอย
เฮ้ย เดี๋ยวยูโนวามานาเบลเดี๋ยวเดี๋ยวมีฟ้า เราเป็นงู
อะไรคือเดี๋ยวไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไร วะ
โอ้ยูเมโอโอ้น้ำมันงูทำไมอยู่อย่างนี้วะ เริ่มดูซอมบี้เดี๋ยวมันเป็นอะไรวะ
เอ้ยอันที่มียือเคโตโอ้ไม่ก็ไปตายแล้วเหรอ
โอ้ยครั้งที่
อะไรคือครั้งสิบครั้งที่สองไอ้เจ้า
น้ำมันงูเดิม มึงเจอกู
ขนาดเองตายครั้งที่สองก็ยังไม่ว่าอะไรเองเลย
โอเคครั้งที่หนึ่ง เอออัพตายครั้งที่หนึ่งเอง
อะไรที่มียือเคโตเจอวันปิด
วันผิด
วัน
อันไหนธนาคารมา
ในธนาคารมาเหรอ
หัวแตก โอเคเลขเก็บสวยแต่ก็ไม่สวยอยู่ดี เอ้ยทำไมดูไม่อยู่วะ เอ้ยดูเด็กมันงูดีกว่า เออเราจะไม่พูดคำหยาบดีกว่า อยู่เมียงู
เออเราได้มิวเพื่อนเราเราได้นมมา
นมเบอร์
ไม่รู้
โอ้ของที่อันนี้ดีนะเนี่ยมีน้ำมันงูด้วย
ไอ้เพื่อน
อะไร
น้ำน้ำมันหาไงวะ
เออว่ะ โคตรงง
เฮ้ยเพื่อน
อะไร
ระวัง
ลังเหรอ กูไม่กลัว เพราะกูมีหิว จบ จบจอย นี่ กี่นาทีละ
ไอ้เบิ้ลไอ้เบิ้ลไอ้เดี๋ยวนะ น้ำ ให้น้ำมันศักดิ์สิทธิ์สามสามารถเที่ยวได้ปะ
ยังไง
เอ๊ะ
เดี๋ยวตัวเทกันพอไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าโยนนะอย่ากดโยนนะเองทิ้งก่อนทิ้ง
อ่า
เดี๋ยวตูลองจับดู ไม่สามารถเทได้เพื่อน
มา
เฮ้ยมีเอ้ยมีเลือดซอมบี้อยู่ในนี้โอ้สามารถเติมอย่างนี้ได้สินะ
มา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 ไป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 
อะไรแบบ
ไปอ้ำอย่าเทอย่าเท เดี๋ยวได้น้ำ
อะไร
อ้ำเก็บน้ำก่อนดิ
นม
เอาเก็บนมก่อนลองดูลองดู
นมกินไม่ได้
นมจะกินเลย
ไอ้เพื่อนแต่นมมีมีมีเลือดซอมบี้อยู่นะ
ลองดูลองดูไป เฮ้ย ลมจะมาเลย
โอ้ยเมื่อกี้มันฟ้าผ่าเต็มๆเลยนะ
เรือไหม
เฮ้ยไอ้เดี๋ยวมีอะไรสักอย่างอะไรสักอย่างเพิ่มขึ้นมาเพื่อน
เฮ้ยมันมีอะไรเพิ่มขึ้นวะ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เสียบเสียบ
อุ้ยกินได้
เฮ้ย เฮ้ย
กินได้ปะ
ไม่ได้ เสียบ
นั่นมันนั่นมันเทเพื่อน
ไหนมันไม่ได้ที มันไม่ได้ที
เท อันนั้นอันนั้นอันเนี้ยกดเท
อ๋อแล้วจะกินล่ะ
กินไม่ได้กินไม่ได้ กินไม่ได้มันไม่เคยกิน
เอ้ย มันกินมาได้มันกินมาได้เก็บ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 
อ๋ออันนี้คืออันนี้คือน่าจะเป็นของยูนิคอร์นแน่เลยไอ้ไอ้ที่เพิ่มขึ้นมา
เออว่ะ
ของยูนิคอร์นเนี่ย
เอ้ยโชคดีมีลาภเหรอกู
เออเอ็งไม่ได้โชคดีมีลาภตัวเจอตัวเจอไม่ใช่เหรอเพื่อน
หมายถึงว่าโชคดีมีเลิฟ
อันนี้มีมีเลือดซอมบี้มีมีเลือดยูนิคอร์น
อ่าเย่
มีเลือดยูนิคอร์นไม่พอ
หิว
เทไหมเทไหมอ่าเทไม่ได้แล้วเออ
ออกมา ห่วงออกมา
อ่าเดี๋ยวผมจะมาสอนเปิดรหัสนะครับก็แค่หมุนอันนี้ไปนะครับแล้วก็กด ถ้าเป็นมือถือนะ ซึ่ง พี ซี ผมไม่รู้นะ
พี ซี ก็เหมือนกัน
พี ซี ก็เหมือนกัน อ๋อแต่จะกดยากกับกับกับโมบายนิดหน่อยนะครับ เอามืดแล้วเหรอครับ เออคุณระวังนะครับเพราะเพราะว่าตอนตอนมืดมันอันตรายมากๆเพราะว่าถ้าถ้าคือหมาป่าหรือคือไม่จันเต็มดวง
มาดวงอ่ะ
ผมแนะนำผมเนี่ยผมแนะนำให้ให้ให้รีบวิ่งครับ
ขึ้นอะไรขึ้นมาไปกัน
คือหมอกคือหมอก
แล้วพวกผมคือจะไปฐานแล้วครับ กี่นาที
โอ้ย
โอ้